Some say it's hard to make money. But that couldn't be further from the truth. You see, the money is already printed. You just have to go get it.
อย่างอลังการแต่เกมไม่อย่างเกลียด โอ้ karosppm Channel กับ สาม เกมฟรีแล้วครับท่าน ซึ่งโดยปกติ สาม เกมฟรีผมจะเล่นแต่เกมผีฮะ แต่เกมนี้มีบางอย่างเตะตา ผมก็เลยเลือกมาเล่นก่อน โอเคนะเอาล่ะเกมแรกในวันนี้นะครับผมแปลเป็นไทยก็คือมิสเตอร์ครับก่ออัคคีภัยฮะ อย่าลืมไลค์และติดตามแล้วก็เข้าไปลุยกันเลยฮะ เอาล่ะไอ้พวกเปรตทำเครื่องบินกูตก แล้วก็ทำเงินกูไม่ได้เวลาเผาทุกอย่างละถ้ากูไม่มีตังค์ใช้บนโลกนี้ก็ห้ามมีใครมีเอาล่ะเพื่อน ได้โปรดอย่าทำร้ายกูปล่อยให้กูไปเผาบ้านเมืองง่ายๆเถอะนะนะมันเดือดร้อนกันมานานแล้วได้เวลาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างจบแล้ว เอาล่ะใกล้ถึงเมืองแล้วฮะแต่สิ่งที่ผมหาไม่ใช่เมืองโง่ๆครับผมผมหาบางอย่างอยู่บางอย่างที่เตะตาผมมากครับผมเมื่อกี้นี้ เฮ้ยฮัลโหล บางอย่างที่กูหาเมื่อกี้อ่า เฮ้เฮ้ นี่นะฮะที่ผมรออยู่ โมเดลสวยจัดๆเลยเพื่อนฮัลโหล โอ้โห วัดบังอะไรตรงหน้าร้านกูกันนักหนาวะเนี่ย Burn Burn in hell เผาร้านตัวเอง
The insurance money.
อ๋อมันเผาร้านตัวเองเอาเงินค่าประกัน What เกิดอะไรขึ้นกับผมเพราะว่าผมตายในระหว่างที่ cutscene ขึ้นฮะอย่างนี้อย่าบอกด้วยก็ต้องเล่นใหม่เนี่ย อ่าเพื่อน จะมาเอาเงินค่าประกันแล้วก็เผาเมืองไม่ใช่เหรอเพื่อน เพราะว่ามันลืมภารกิจตัวเองแล้วแหละฮะ Making my way downtown, walking fast, burn the past by and I don't know why ตื้อดึงดึงดึงตื้อดึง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 เพลงโคตรเก่าเลยแม่ม อะไรผมว่าผมน่าจะตายเพราะไอ้พวกแมงกะพรุนนั่นมากกว่าแฮะฉะนั้นผมต้องพยายามเลี่ยงไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางจัดเกินไปฮะไอ้พวกตัวใหญ่เนี่ยคือง่ายไปเลยประเด็นก็คือจะเป็นแค่ตำรวจสามตัวนั่นเท่านั้นแหละ แล้วโมโลทอฟกูโดนลูกโป่งระเบิดเนี่ยนะไอ้ไอ้เก็บรู้นะว่าแบบ ฟิสิกส์ในน้ำไฟมันไม่น่าจะอยู่ได้แต่โมโลทอฟกับลูกโป่งเนี่ยนะมึงก็อนุญาตให้กูเถอะแม่ อืมโอเค เอาล่ะทีนี้ผมก็จัดการงานของตัวเองได้ easy easy แล้วฮะ อืมแล้วตรงนั้นเหมือนจะเป็นเลือดฟรีด้วยเอาล่ะไปเอาเลือดฟรีก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนไม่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 เอาไว้ทีหลังเอาไว้ทีหลังเอาไว้ทีหลังพวกของใช้ต้องเอาไว้ทีหลังฮะ ได้เวลาเผา ร้านตัวเองเอาตังค์ประกัน
I can smell the insurance money.
ละ อ่า
I just need to get rid of the fuzz and the witnesses.
โอเค เอาล่ะ ได้เวลาฆาตกรรมพยานจะต้องไม่มีใครรู้ว่ากูเผาร้านตัวเองเอาละตำรวจกับพยานตายให้หมด นี่เพื่อเงินรวยด้วย easy easy ดูเทคนิคนี้สิ เทคนิค speedrun นี่มันคืออะไรกัน เอาละ Burn the past by ของจริงแล้วรอบนี้ไม่ได้ร้องเพลงเพลงโง่ๆเล่นๆละเป็นพยานก็ตายหมดไอ้พวกเลวนี่โทษฐานที่มีลูกตาแปะอยู่บนหน้าโง่ๆ burn burn โอเคอีกสามคนรอดได้ผมไม่ได้ลำเอียงนะบอกไว้ก่อน โอเค แล้วไงต่อ อย่าบอกว่ากูต้องเผาสามคนนี้จริงๆเนี่ย แวบ โทษทีคุณผู้หญิง แล้วเมื่อกี้เสียงผู้หญิงที่โดนไฟคลอกเมื่อกี้ทำไมกลายเป็นเสียงผู้ชายวะสาวๆฮะผมถามหน่อยเวลาโดนน้ำร้อนลวกเสียงกลายเป็นผู้ชายคือปะผมว่าน่าจะไม่แฮะผมว่าน่าจะเป็นปัญหากับเกาะนี้มากกว่าแหละ บานิ่งบานิ่งบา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 นิ่งบานิ่งบานิ่ง easy เอาละแพลงต้น snitching ล่ะฮะ ไอ้ขี้ฟ้องมึงตายมา นี่
You really think you will get away with this? You may clap your cheeks, my guy.
เออ
I don't think so. You've activated my trap card. Sheesh.
You activate my trap card แล้วดูท่าทีโพสนั่นดิฮะโคตรน่ากลัวเลยโอ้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  แบบแบบเวรกรรมโอ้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 ตาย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 กูเป็นปูไม่ใช่เหรอวะเนี่ยแค่ฟองลูกโป่งไม่น่าจะมีปัญหากับผมนี่โอ้แต่เพลงโคตร epic เลยฮะเอาดิอันนี้ไปกิน เออนั่น อ่าแค่ Molotov ก็น่าจะอยู่แล้ว มาทำอะไรมาทำโอ้เอาอีกแล้ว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 ลบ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  เพลงโคตร epic เลยฮะแต่แอนิเมชันไม่ให้ เอางานเข้ากูตายเพราะไฟตัวเองอีก save save โอ้โหเล่นใหม่อีก โอ้โอ้ เมื่อกี้เมื่อกี้เล่นเมื่อกี้เล่นแบบเงียบๆเลยฮะผมใช้สมาธิจริงๆกับเกมโง่ๆเนี่ย แม่โอ้ตายแล้วอยากเล่นให้จบไม่ใช่อะไร รีบตายเถอะเพื่อนแม่ลำบากเหลือเกินอย่างหนาเลยบอสแม่ม และไอ้ท่าเนี่ยโคตรขี้โกงเลยอ่ะอ๋อ หลบอย่างยาก เพลงไม่ใช่กันเนียออโตมาตา ตายเถอะตายเถอะตาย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  yes แม่เว้ย
Mister Krabs, over here.
SpongeBob Bob.
จบอย่าง epic ฮะ
This isn't over, Eugene. Me timbers have been shivered. Let's get to the insurance agency, me boy.
อ่าได้เวลาไปเอาเงินประกันแล้วฮะทีนี้ คนตายทั้งเมืองเขาเชื่อแน่นอนฮะว่ามีขโมยแอบมาเผาแต่ขณะนี้ก็ไม่ใช่ขโมยแล้วแหละแม่อะไรใช้ได้เลยฮะอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงครับผมแต่สนุกดีเหมือนกันถ้าไม่นับว่าบอสมันค่อนข้างจะยากไปนิดนึงนะอ่ะเกมต่อไปเกมนี้นะครับผมมีชื่อว่า Sleepless Kevin ฮะไอ้เควินที่ไม่ยอมนอนสักทีถ้าแปลเป็นไทยครับผมก็เป็นเกมผีแหละฮะแต่ว่าเป็นเกมผีเชิงตลกนิดหน่อยฮะเกมสองโอเคเนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับผมตัวละครเรามีชื่อว่าเควิน แล้วก็ นอนไม่หลับ เท่านี้จริงๆฮะเออ ได้เวลานอนระวังว่าคงไม่มีผีหรือว่าตุ๊กตาตัวอะไรแปลกๆมาดึงกูลงเข้าไปในเตียงอะนะ เออลืมกินยาไปเลย โอเคเกือบแล้วกินยาสำคัญฮะต้องกินเสมอ อืมอ่านี่ไง โอเคไป เออทีนี้ก็ได้นอนจริงๆจังสักที ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมานาน ในที่สุด ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวัน มึงก็ไปกินให้เรียบร้อยก่อนนะไอ้หอยหลาดและเกมนี่จะออกแบบขี้เกียจไปไหนวะ เดินไปกลับสามรอบแล้วเนี่ยตรงเตียงที่เดียวเนี่ย อืมโอเคครับปรากฏว่าตัวละครผมแค่มายืนบนตู้เย็นมันก็อิ่มแล้วฮะเออค่อยยังชั่วหน่อยได้เวลานอนรอบที่สาม กูก็ไม่ได้นอนอีกแหละไอ้ไอเด็กผี อย่าให้รู้นะว่าใครรู้จักฉายากูน้อยไปแล้วกูคือเควินผู้นอนไม่หลับ ว่าละสิ ฮะ อะไรเนี่ย อี เอ็น ซี Repair หนังสือโคตรเก่าเลยแล้วก็ดีไซน์โคตรแย่เลย เห็นด้วยเพื่อนอะไรแล้วทำไมจู่ๆทีวีผมเปิดร่วมเมื่อกี้ผมเปิดไว้ อืม โอ้ ผีโซฟา ไอ้โยเพื่อน กูไม่ได้จ่ายค่าเคเบิลมาเป็นปีแล้วถ้าอยากดูบอลเปิดไม่ได้หรอกนะเสียใจด้วยถ้าเกิดมึงอยากดูบอลมึงต้องช่วยกูทำงานและหารค่าห้องโอเคนะ อืมได้เวลานอน <sighs> กูไม่ได้นอนง่ายๆหรอกแม่มเฮ้ย ไอ้ผีโซฟากูบอกว่าถ้าอยากดู มันทำให้ทีวีผมดูหนังได้เหรอเนี่ย มันจ่ายค่าเคเบิลให้ผม ยอดเลยเพื่อน อืม ผมหลอนหรือว่าอะไร อืม ยาไม่ทำงาน เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เสียงใครเดิน Behind you. เอ้ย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 อย่าอย่าแม่มีกระซิบข้างหูด้วย ใครใส่หูฟังนี่ฟินไปหมดแล้วล่ะวะเมื่อกี้ผมว่านะอะไรขอร้องได้โปรดปล่อยกูนอนสักทีเถอะกูพยายามหลับมาห้ารอบแล้วยังไม่ได้หลับเลย แม่ม เออร้อนเกินอีกแล้วกูลืมเปิดแอร์เฮ้ยไอตัวนี้ขี้ลืมขี้ลืมแม่มอะไรเทอร์โมสแตทผมอยู่ตรงไหนเนี่ยไอของที่มันพูดถึงอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋ออันนี้โอ้โห หาตั้งนานกว่าจะเจอฮะ ให้ช่วยหรือเปล่าเพื่อน เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าผีที่ไหนมาสิงในบ้านฮะแต่ตอนนี้กูง่วงและไม่ได้นอนมาห้ารอบแล้วขอนอนก่อนเถอะ เอาจริงดิ ทีนี้ปวดฉีก เว้ย รู้แล้วว่าทำไมมึงถึงนอนไม่หลับเพื่อน มึงเยอะ แม่ประเด็นเลยคือไม่ใช่ผีหรอกหรือว่าอะไรหรอกมึงเยอะ เอาละมา ทำไมประตู ไฮ อ่า Move your feet! โอเคเปลี่ยนใจแล้วฮะมันคือผีแม่บ้านครับผม เออเพื่อน เออมึงได้รูเมทใหม่แล้วแหละเขาทำความสะอาดบ้านให้ด้วยนะไอ้พระเอก รู้สึกโชคดีปะล่ะอ่ะมา นอน ได้โปรดจะมีอะไรเกิดขึ้นเถอะ please please หลับสักที เยี่ยม แล้วนั่นเสียงอะไรอ่ะ อืม
Hello, just making some brekkie.
What the fuck?
เย้ โอ้โหลีลาดูนั่นดิฮะเอาล่ะนั่นก็เป็นทั้งหมดของเกมที่สองนี่ครับผมสรุปก็คือผมว่าปัญหานอนไม่หลับของไอตัวพระเอกนี่น่าจะมาจากมันเรื่องมากเองมากกว่าครับผมผีนี่แทบไม่มีพิษภัยเลยดูดิมันทาสีบ้านให้มันดูดฝุ่นให้แถมมันทำอาหารเช้าให้อีกต่างหากแถมดูลีลามันแดนซ์สิฮะเอาล่ะเกมต่อไปเกมสุดท้ายของวันนี้นะครับผมเป็นเกมผีแท้ชื่อว่า The Apartment ครับผม แล้วเพลงก็โคตรบ๊อบเลยฮะ เออเว้ยช่วงนี้เกมผีเพลงมันเว้ยเอาล่ะไปลุย เฮ้ยไอ้เป็นแม่งไอ้ โอ้ รีบ jump scare ไปไหนวะฮะดีนะเสียงไม่ดัง เอ่อเนื้อเรื่องก็คือน้องของผมมีชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์หมายเลขยี่สิบสี่อย่างนั้นเหรออ่าผมอ่านไม่ทันฮะเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่ายี่สิบสี่หรือยี่สิบเอ็ดอ่ะลองเช็คทั้งคู่เลยแล้วกัน อะไรยี่สิบเอ็ด นบโอเคอพาร์ตเมนต์หมายเลขที่ยี่สิบสี่น่าจะอันนี้แหละ อืม ที่แขวนเสื้อมึงน่ากลัวมากเพื่อนขอบอกเลย เอ็ดดี้ นั่นน้องเปล่า เอ็ดดี้ เอ็งอยู่ไหนวะไอ้น้องยาก โอ้ It's in the basement coming from the tree. Be careful it gonna take your knee. Hey yo what's up เพื่อน ปรึกษาสายด่วนจิตเวชไหมเพื่อน <laughs> เขาช่วยคุยเรื่องนู่นนี่นั่นให้นะถ้ามึงเครียดอยู่โทรไประบายโง่ๆก็ได้นะเพื่อน อะไรอืม เพราะว่าผมต้องตามเงาอันนั้นไปแน่เลยฮะ เนี่ย มีที่เปิดไฟเปล่าวะเนี่ยมันมืดขนาดนี้ผมว่าอุ้ย What the fuck is that? แล้วผมลืมไปว่าเกมนี้เป็นเกมผีจริงจังแฮะฉะนั้นมันน่ากลัวจัดๆเลยอะไรแต่แบบกูไม่มี อะไรที่แบบใช้ส่องสว่างได้เลยเหรอเนี่ยมันไม่มีไฟฉายหรืออะไรที่เปิดส่องทางได้เลยฮะผมไม่เห็นสวิตช์ไฟอยู่แถวนี้ด้วยเออเวรกรรม เออโอ้โมนาลิซา อะไรผมว่าผมต้องเดินไปแบบโง่ๆมืดๆนี่แหละฮะ เคเคเคผมเป็นสวิตช์ไฟตรงนี้ อ่า The root roots everywhere รากไม้เต็มไปหมด ต้นไม้สิงมาจากข้างนอกสินะ Don't go down there อย่าลงไปข้างใต้นั่น รากนั้นมันชั่วร้าย รากไม้จะชั่วร้ายได้ไงเพื่อนรากไม้คือสิ่งหนึ่งที่ช่วยป้องกันโลกไม่ให้โดนน้ำท่วมด้วย รู้เปล่า ดินถล่มก็รากนี่แหละที่ช่วยเรารากมีประโยชน์ รากไม้คือเพื่อนของเราเพื่อน ประตูถูกล็อกเหี้ยเฟก แล้วนั่นเสียงอะไรอ่ะ เสียงมันมีบางอย่างรัดที่นี่อยู่ อะไรอะไรอะไรมันโอเวียสไปหรือเปล่าวะถ้าเกิดเป็นประตูตรงเนี้ย โอ้โหใกล้ๆกันเลย อ่ะเปิดไฟ เกิดอะไรขึ้นที่ห้องนี้วะเนี่ย อ๋อไอ้เพื่อนไอ้น้องมึงเหลือพิซซ่าทิ้งไว้แบบนี้ได้ไงเสียดายของแม่มแล้ว what the ป้าเคทำซุปอะไรแปลกๆอีกแล้วสินะครับเอาล่ะ น้องผมเป็นแฟนคลับป้าเคแน่นอนเลยฮะอ่าผมก็เป็นเหมือนกันฮะฉะนั้นผมเข้าใจคุณน้องได้ ว่าไปผมเข้ามาเอาอะไรในห้องนี้เนี่ยประตูอันนี้ก็ล็อกอยู่ซุปนี่ก็แบบกินไม่ได้ผมเข้ามาในห้องนี้ทำไมอ๋ออ๋ออ๋อนี่ไงกุญแจกุญแจห้องนอน เพียเฟก อ่า what root รากไม้ อย่าบอกนะว่าห้องนอนน้องผมมันเชื่อมลงไปยังห้องใต้ดินเนี่ย ห้อง ว่าน้องชายตัวละครนี่มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วแหละเอาล่ะเพื่อนเสร็จจากงานนี้มึงไปฟ้องพ่อด่วนเลยนะน้องมึงมีบางอย่างแปลกๆแปลกแบบแปลกจัดเลยเพื่อนหนังสือควอนตัมฟิสิกส์ของบ้านกูรูปแบบไม่ใช่อย่างนี้นะเพื่อน เออเอาล่ะเมื่อกี้ผมได้อะไรก็ไม่รู้สีเขียวมาฮะมันน่าจะไปใช้กับอืม ทางออกได้อ่ะอุ้ย หนวกหูปิด อ่า ไฟดับอืม เอาล่ะผมจำได้ว่ามีห้อง เครื่องยนต์ทางตรงทางออกประเด็นคือกูจะมองออกมาอ๋อไฟแช็กไฟแช็กเมื่อกี้ที่ได้มาคือไฟแช็ก จุดสิเพื่อนเออนั่นแหละ เฮ้ยโย มีรากไม้อยู่แถวนี้ไหม อืมอ่ะ อ่า ตรงนี้เห็นละ เอ่อเอ่อเอ่อ ไอ้น้องชาย ไอ้น้องชายเอ็งดูแปลกไปนะลูก บักหำ เอ็งเป่าบักหำ ไปไหนละ เอ็ดดี้ บักหำเอ็งอยู่ไหน อ่าเอ็งอยู่ไหนเพื่อนเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ เสียงอะไรอ่ะ เกมนี้เสียงแปลกเป็นบ้าเลยเว้ยสำหรับเกม อืม เปิดม่านได้ไหมเพราะว่ามีบางอย่างแปลกๆอยู่หลังม่านนี่แหละ แล้วแล้วนั่นเสียงอะไรเสียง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  หาย แหม่อวบขึ้นเยอะเลยนะไอ้เกลอ รากไม้รากไม้เต็มไปหมดรากไม้ everywhere เออ รากไม้อวบๆกระโจนใส่สะดุ้งเลยตัวละครผม ไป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 รีบออกจากที่นี่กูไม่อยากอยู่แล้วกูไม่อยากอยู่แล้วแม่ม เออนี่แหละคนเขาถึงไม่ ไม่อยากเป็นวีแกนกันเนี่ยเออดูสภาพไอ้นั่นสิยังจะกินแต่ผักกันอยู่อีก กูขอกลับไปกินเนื้อแบบเดิมเลย please อะไรห้อง utility room อยู่ตรงไหนเนี่ย นี่เหรอ นบไม่ใช่อันนี้ที่เครื่องรีไซเคิล แล้วห้องอื่นก็มีรากไม้มาแล้ว โอ้โห มือจังไรคนเดียวเชี่ยหายทั้งอพาร์ตเมนต์ What the hell is this? I don't know man ออกไม่ได้ละรากไม้มาบังอีก ทางออกโดนบังโดยรากไม้โง่ๆก็ได้เวลาเผา รู้จักคำว่า burn everything ไหมเรียกฮานส์เลยเพื่อน ฮานส์กับปืนไฟของเขาพร้อมช่วยมึงเสมอจากปีศาจรากไม้ เอาละห้องยี่สิบสี่ โอเค ฮันส์ฮันส์ช่วยกูด้วยฮันส์ no เผามันย่างมัน burn burn it เอ่อ เหลือทางเดียวแล้วล่ะเพื่อน เอาอะไรก็ได้จุดไฟแล้วโยนใส่มันแม่งก็มึงจุดไฟใส่ตัวเองแล้ววิ่งเข้าไปกอดมันเพื่อน นึกว่าอาจจะต้องได้พลีชีพ เพื่อคนอื่นละเออ ไม่น่าเลยกูนี่เป็นคนดีจริงๆอ่าผมต้องกลับไปที่ห้องห้องยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่หวังว่าไอ้นั่นมันคงไม่โผล่มาอีกนะถ้าเกิดมันโผล่มาอีกแล้ว game over คือกูกูไม่อยากเล่นใหม่นะเพื่อนบอกไว้ก่อน อะไรรีไซเคิลรีไซเคิลมันจะได้ดีใจหน่อยเอารีไซเคิลรีไซเคิลขวดเลยเพื่อนไอ้รากไม้น่าจะได้ดีใจ แบบเอ้ย กูเป็นคนรักโลกนะไอ้รากไม้ได้โปรดอย่าฆ่ากูถ้ามึงฆ่ากูกูจะไปสิงต้นมะม่วงมึง โอ้ ต้นไม้ที่นี่แปลกๆแล้วแหละ สถาบัน เอส ซี พี มันปล่อยอะไรหลุดออกมาอีก แม่ม โอเคไฟเปิดติดละ โอ้แล้วข้างล่างก็เปิดเรียบร้อยอ่ะพร้อมอัญเชิญให้ผมเข้าไปฮะ รีบไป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 เดี๋ยวโดน jump scare แม่กูไม่ชอบ น้องบอกว่าอย่าลงมาชั้นใต้ดินแต่กูก็ยังลงมาอยู่ แล้วนั่นคืออะไร ไอ้เกลอนั่นเองหรือเปล่า ยับ ผมว่าใช่ มึงทำอะไรแปลกๆแล้วไอ้นี่กูบอกกี่รอบแล้วเรื่อง summon ซาตานเข้ามาในบ้านเนี่ย โอ้ God where did this this way come from โอ้พระเจ้าช่วย นี่คืออะไรกันนี่คือตรงที่มันมาแล้วเนี่ยผมควรจะออกไปจากที่นี่แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือโดยด่วน เออกูว่าอย่างนั้นแหละเพื่อนต้นไม้บ้านกูมันไม่มีวิญญาณลอยไปลอยมารอบๆนะ เออ ต้นไม้นี่น่าจะแบบส่งตรงมาจากยมโลกเลยฮะ อะไรผมต้องหา เปลวเพลิงแห่งสวรรค์หรือว่าอะไรสักอย่างที่เผาไอ้นี่ได้ละเทียนพวกนี้น่าจะเอาไม่อยู่หรอกไซส์ขนาดเนี้ย อะไรผมต้องการฮันส์โดยด่วนฮันส์ฮันส์นั่นเองหรือเปล่าฮันนบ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 นั่นเอ็ดดี้ นั่นเอ็ดดี้ไอ้ผีรากมะม่วง สุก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  God damn it I'm dead I'm dead I'm so dead I'm dead โอ้ จบขอบคุณที่เล่น นี่คือจุดเริ่มต้นของ เอส ซี พี ตัวใหม่ใช่ไหม รากไม้แห่งยมบาล รากไม้ยมโลก ใช้ได้ฮะเกมนี้ เฮ้ยเกมนี้สนุกนะ ถึงจะดูน่ากลัวนิดนึงก็เหอะแต่สนุกจริง และเพลงบ๊อบซะด้วยฮะเอาล่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวนั่งบ่นอะไรสักอย่างก่อนที่จะไปละกันเนาะเพราะยังมีเวลา ยี่สิบ วินาทีในการปิดคลิปครับผมปล่อยให้มันเสียเปล่าไม่ได้ฮะเอาล่ะมาเริ่ม วันเสาร์เข้ามาเยี่ยมน้องชายที่ห้องเช่าสไตล์เก่าๆไอตัวเราเดินเข้ามาก็สงสัยว่าทำไมมันวังเวงแปลกๆมองซ้ายมองขวาก็เงียบเหงามีแต่เงาเรากับเสียงแปลกๆสงสัยว่าทำไมน้องชายหายไปไหนรากไม้อันตรายไปความว่าไง ไอ้โอ้รอบนี้ได้หลายท่อนเลยอ่ะ เอาล่ะบ๊ายบายครับผมผมคิดต่อไม่ออกแล้วฮะ